สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเมื่อสุขุสุคนเด้ออยู่กับโออินไทยแลนด์คือเก่ามื้อนี้พี่น้องมื้อนี้โอสิพาทุกคนมาย่างตลาดนัดคือเก่ามื้อนี้พอดีว่าขี่รถผ่านทางมาก็เลยเห็นตลาดนัด ก็เลยมาแวะว่าสิเป็นจังไดเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ อันนี้ก็จะเป็นตลาดนัด ตลาดนัดคนเดิน ตลาดคนเดินอำเภอซำสูง อำเภอซำสูง เนี่ยอันจะเป็นทางเข้าตลาด ตลาดนัดคนเดิน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น เอาเป็นว่าเฮาย่างเข้าไปข้างในกันเลยปะว่า เพิ่นขายอีหยังเนี่ยข้างใน คิดว่าน่าจะเป็นตลาดใหญ่อยู่พี่น้องเพราะบ่เคยมาจักเทื่อนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนี่ ปะเฮาย่างเข้าไปข้างในกันเลย ตลาดใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตลาดใหญ่อีหลีได้บ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเฮาย่างไปข้างหน้ากันเลยก่อนว่าเพิ่นขายอีหยังเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโอ้ยปิ้งไส้กรอกใหญ่ ตาแซ่บแท้วะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งลูกชิ้น หนึ่งลูกชิ้นก็จะมีร้านอันนี้ร้านสับ ร้านมักนัด สับปะรดอันเนี้ย โอ้ เป็นตลาดใหญ่อีหลีได้นี่ พี่น้องตลาดใหญ่อีหลี อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ข้าวขาหมูร้านข้าวขาหมูอันเนี้ย เอา โบลูคือกัน อันนี้จะเป็นร้าน มันพร้าวอันเนี้ย ตลาดใหญ่อีดีพี่น้อง อันนี้จะมาครั้งแรกเลยเนี่ย ไป ป้าย่างไปข้างหน้า อันนี้จะเป็นลานผลไม้โอ้ตลาดใหญ่อีหลีพี่น้องป้าบักยาวๆพุ่นน่ะ
แม่วันที่สองเอาไข่ไปส่ง
ยาวจวดเลย ไปยาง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 ไปก่อน เดี๋ยวมันสิคำ
จับ
เอาบอกก๋วยจับ
ยากหลาน
เอานี่ก็ได้ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยจับอันนี้ ก๋วยจับถุงละ20 25
จ้าจ้าแป๊บนึงค่ะ มาจับ20เลยค่ะ
ก๋วยจับถุงละ20
จ้า
ไอ้ต้มเส้นบ่มีบ่แม่
บ่มีมิต้านอันก๋วยจับไหมลูก
อ๋อมีแต่ ก๋วยจับเนาะ
จ้า
เอาก๋วยจับก็ได้
ค่ะ
อันนี้จะเป็น
นี่เด้อปึกหมอมาซอยข่อยกันเด้อ
ร้านก๋วยจับนะทุกคน อากาศหนาวๆซื้อก๋วยจับไปซดกินเล่น
ค่ะ อย่าไปไหนเดี๋ยวผู้ใหญ่ เลียดเลียดเลียดมานี่กัน ก๋วยจับ มาทอนเงินให้เพิ่นกระบาทเร็วๆ460ตักก๋วยจับก่อนเนี่ยแหน่น่ารัก
อันนี้ก็จะเป็นโอ้ปลานิ่นสดอันนี้ ปลานิลสวยๆ ปลานิลโลจักบาทครับ อ๋อโล75 บาทอู้ปลานิลสวยๆเลยทุกคนจ้ะ
ไปต้มไปเผา
ตัวใหญ่มากเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นร้านหมูสดครับสวัสดีครับ ครับผมเนื้อหมูโลเท่าไหร่ครับตอนนี้ โลละ200ป่ะครับโอ้เนื้อหมูโลละ200อันนี้จะเป็นส้ม อันนี้แหนมหมูโคราชโอ้น่ากินจังเลย เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะครับเดินเลย อันนี้จะเป็นร้านกับข้าว อันนี้จะเป็น กับข้าว กับข้าวปลากระลายเลย ตอนนี้บ่รู้ว่าสิกินอีหยังตอนนี้บ่รู้ว่าลังเลแล้วบ่รู้ว่าสิซื้ออีหยังเลยตอนนี้ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนี้คืออย่างเดียว อันนี้คืออย่างเกาะหนังบ่ อันนี้หนังงัวอันนี้ร้านนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ จะเป็นต้มเครื่องในงัวอันนี้ จะเป็นร้านเนื้อย่างทุกคน อันนี้หมู อันนี้จะเป็นหมูสดนะทุกคน ร้านหมูสดอีกร้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นร้านปิ้งมาล่า อันนี้จะเป็นร้านปิ้งมาล่านะทุกคน โอ้ของกินเยอะแยะมากเลยอ่ะ คืออันนี้จะเป็นร้านไก่ทอดเนี่ย ไก่ทอดน่ากินมากเลย อันนี้จะเป็นร้านปลาหมึกอาหารทะเลของแห้ง โอ้คนคือ มายังเทือแรกแหมอันนี้จะเป็นร้านปลาส้ม อันนี้พี่น้องนี่ร้านปลาส้มเดี๋ยวนี้โอ้ยตาแสบแท้วะ เนื้อวัวสวยๆ อันนี้จะเป็นร้านเนื้อวัวสวยๆว่า เนื้อวัวงามแท้ สวยๆเลย อันนี้โลจักบาทครับตอนนี้
340จ้ะ
อ๋อ เนื้อวัวสดสด340 บาททุกคนจะสวยมากทุกคน อันนี้จะมีร้าน gift shop และมีทุกอย่างเลยทุกคนมีทุกอย่างเลยอันนี้จะเป็นร้าน gift shop gift shop มีทุกอย่างเลยทุกคนจ๋านี่มาครั้งแรกเลยเนี่ยทุกคน คือแบบว่า ตลาดใหญ่กว้างอีหลีแล้วก็ยาวอีหลี อันนี้เจอร้านชูชิอีกแล้วเนี่ย อันนี้ร้านชูชิยังบ่ทันได้กินเลยซื้อมาตั้งนั้นเดี๋ยวมาเจออีกร้านหนึ่ง ป้าเดี๋ยวเฮาย่างไปอีกข้างหน้า นำทางเลยเดียวนำทางเลย โซนสุดท้ายก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเด้อพี่น้องอันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้า ไปหาเบิ่งเสื้อกันหนาวจากตัวกันนะ อันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าสุดๆเลย เปิดแล้ว หมดแล้วอันนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าไป เดี๋ยวเรากลับไป ย่างไปข้างหน้าไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่าเพิ่นขายอีหยังกินเนี่ย ย่างไปเบิ่งข้างหน้า อีกว่าเพิ่นขายอีหยัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นร้านของหวานเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ อันนี้จะเป็นขนมปัง
ร้อนไหมครับ
อันนี้จะเป็นร้านขนมปัง ไอ ขนมปังอันนี้
ฝั่งเวอร์ครับผม
เป็นแบรนด์ของพี่เองบ่
เป็นซื้อแฟรนไชส์เขา
อ๋อซื้อแฟรนไชส์อันนี้จะเป็นร้านขนมปังพี่น้อง
รับเข้ามา
ปังเวอร์ ร้านขนมปังปังเวอร์ปังแทบบ่อาย <laughs> อันนี้ขายจังไหนครับ
ชิ้นละ20 บาทครับผม
ชิ้นละ20 บาทมีรสอีกอย่างเนี่ยครับ
มี10ไส้แล้วครับผม
มี10ไส้อันนี้จะเป็น
มีอันนี้มีครีมเนยสดมีเผือก
อันนี้ให้ดูร้าน ครับ มีเผือก
หมูหยอง
ครับ
ลาวาช็อกโกแลตเนยสด
ครับ
แล้วก็ฝอยทองลูกเกดหมูหยองพริกเผามะพร้าว
ครับ โอ้มีหลายรสอยู่
หลายรส
อันนี้จะมีฝอยลูกเกดมีลูกเกดแล้วก็อันนี้ฝอยทอง แล้วก็อันนี้เนยสด
ครับ
แล้วก็ลาวาช็อกโกแลต
ครับ
แล้วก็อะไรอีกนะเผือกมีเผือกด้วยแล้วก็มีครีมเนยสดอู้มีหลายรสจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาพี่เอาเป็น ไอ้คนนึงไปสารวะ เอาเป็นอันนั้นให้แน่ลาวาช็อกโกแลตลองเบิง
ลาวาช็อกโกแลต
แล้วก็เอา ลาวาช็อกโกแลตแล้วก็เอา อันนั้นคืออย่างกันนั้น
นี่หมูหยองพริกเผา
โอ้ไม่บ่เอาคงยังเอาอันนี้ก็ได้นี่เอาเนยสดอันนึง
เนยสด เนยสด
แล้วก็เอาเผือกอันนึงเป็นจักบาทครับนั่น
60 บาท
พอดีพ่ออยู่ครับ60 บาทพอดีนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับขายดีๆพี่หมดเร็วๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ไปต่อบันนี้เฮาไปย่างต่อ อันนี้ก็จะเป็นอู้อันนี้ทุเรียนอันนี้จะเป็นทุเรียน อันนี้ร้านทุเรียน ทุเรียนที่ว่าแกะแล้วอันเนี้ย อันนี้หมอนทองป่ะครับอ๋ออันนี้ทุเรียนหมอนทอง อันนี้จะเป็นร้านทุเรียนหมอนทองนะทุกคน โอ้ยตลาดใหญ่กว้างแฮง ไอ้เพิ่งแต่มาครั้งแรกนะบ่เคยมาเนาะเนี่ยตลาดกว้างอีหลี <laughs> ใหญ่อีหลี อันนี้เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว อันนี้ร้านหมูสด โอ้ย เยอะมากเลยทุกคนคือมันกว้างมากจริงๆนะ กว้างหลายกว้างแห้ง ป้าไปย่างต่อบ่รู้ว่าสิกินอย่างตัวนี้ได้แต่ ก๋วยจั๊บ2 ถุงแล้วก็ได้ขนมปัง อันนี้ร้านผลไม้บ่รู้ที่ซื้ออย่างอันนี้จะเป็นเดียวกินบ่เดียวถังแตกเดียวอันนี้จะเป็นร้านถังแตก อันนี้ถังแตกหรือบ่แตกอันนี้
ใช่ค่ะ15 บาทค่ะ
อันนี้ถังบ่แตกมันบ่เฮ็ดโชว์แบบว่าให้มันแตกได้บ่ถัง อันนี้บ่หยอกพ่อค่ะเอาไอ้มีรสอีหยังนะครับนี่มี
ฝอยทองมะพร้าวข้าวโพดแล้วก็
โอ้เอามะพร้าวให้เนี่ย2 อัน มะพร้าวให้เนี่ย2 อัน อันละจักบาทครับ
15 บาทค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจ่ายเงินเนี่ย อันนี้ จะเป็นร้าน ขนมถังแตกนะทุกคน ตลาดใหญ่อีหลีเนาะบ่เคยมาจากเทื่อได้นี่พี่หาแต่มาครั้งแรกไอ้บ่รู้ว่ามีตลาดอยู่นี่ครับตลาด
ทุกวันเสาร์จ้ะ
ทุกๆมีทุกๆวันเสาร์เนาะ ตลาดมีทุกๆวันเสาร์ อุ้ยหูแล้วเมื่อนาเดี๋ยวมาย่างแนวกินแบบ คือแบบ หลายแห้ง อันนี้จะเป็น หนัง อันนี้หนังงัวบ่
งัวครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นหนังงัวอุ้ยเอาไปเฮ็ดสมคือสิคักเว้ย <laughs> เอาแม่ <laughs> เอาไปคั่นสมแม่ใส่ผักกะหล่ำครับ ตอนนี้ได้หลายบ่รู้สิได้อีหยังบ่รู้สิเอาอีหยังคือแบบ มันมีหลายอย่างแห้งไหม บ่รู้สิซื้ออีหยังเดี๋ยวนี้ อันนี้จะเป็นร้านของหวานบ่ ขนมเอง อันนี้คือขนมอีหยังครับเนี่ย
ถังทองจ้า
อีหยังก็
ถังทอง
อ๋อถังทอง
ถังทองถังแตก
อ๋อถังเมื่อกี้นี้ซื้อถังแตกแล้ววันนี้มาพอถังทองได้บ่เนี่ย ครับ อันนี้จะเป็นร้าน ขนมถังทอง อันนี้จะเป็นใส่มันเป็นบ่ออันนั้น คุยใส่อันนั้นให้แน่ได้บ่นะครับใส่ลูกจากให้นะครับ
ค่ะได้ทุกไส้
อันนี้จะเป็นไส้ของมันอันเนี้ย อันนี้ไส้ของมันเนี่ย มีหลายไส้อยู่ ตาแสบให้มึงไหม ให้เดี๋ยวตาแสบให้ น่ากินมากขอบคุณครับ ป้าเขาไปย่างต่อปะเนี่ย คือแบบสารพัดแนวกินอีหลีสารพัดแนวกินอีหลีพี่น้องคือมันไม่มีหลายเลือกแห้งแหมมีฮอตอุ้ยเดียวเดียว มีอันกุ้งดองซีอิ๊วมีแซลมอนน้ำอีก อันนี้จะเป็นร้านยำ ทะเลน้อง
ข้าวกับสาหร่ายด้วยไหมพี่
ขอโทษครับ กับข้าวเตะซื้อไปไหม ยังไม่ได้เอาอย่างเลยเขาจะเอาอย่าง เอากับข้าวบ่ กับข้าวถุงบ่ แกงเขียวหวานบ่ อันนี้จะเป็นร้านกับข้าว อ่ะ ไอ้ร้านกับข้าวถุงอันนี้จะมีขอโทษครับ อันนี้จะเป็นลาบอันนั้นลาบป่าบ่นะครับ
ลาบหมูครับ
อ๋อลาบหมูอันนี้จะเป็นลาบหมู เอาไม่เอา ลาบหมูอันนี้จะเป็นอันนี้ร้านกับข้าวนะทุกคน แล้วก็จะมี
เอาไหนอีก
เยอะแยะเลย
เอาอย่างอีก
เอาอย่างเอานั่นบอ อันนี้เมื่อเช้านี้กินแล้วข่าไก่เอา แกงเขียวหวานบ่มีแกงเขียวหวานบ่
นี่ค่ะ เอา30 50ค่ะ
เอาถุงนี้เลย
ของน่ากินมากเลยทุกคน
เป็น60 บาท
จ่ายโอนนะ
ได้ค่ะสแกน
ผักบอเดียว
เขียวหวานมี30 50ค่ะ
เอาแกงเขียวหวานน้ำ
เอา30 50ค่ะ
เอา30ก็ได้ครับ อันนี้
ถุงมากถุงเลย
เพราะอันให้ใส่ถุงแล้ว
60ใช่ไหม
ใช่ค่ะนันประพัดอยู่อ่ะ
แล้วก็อัน
สองอย่างเป็น 80 บาท
เอาแล้ว
สองอย่างเอาย่ำนะแม่นบ่
อันนี้นะ
บอบ่ได้เอา
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนั้นผัดอีอย่างนั้นปลาหมึก ผัดผงกะหรี่บ่
บอนี่ผัดนี่
อ๋อโอเคอู้ทุกคนน่ากินมากเลย ร้านกับข้าวน่ะ เยอะแยะมากเลย ผู้ใดย่างมาเลี้ยงที่ว่าหิวๆมานี่ย่างมาตลาดดีเลยเด้อย่างมาตลาดดีเลยคือแบบว่า แนวกินมีแบบสารพัดแนวกินนี่รถทุกคนคือมันหลายแห้งแม่แล้วบัดนี้บ่รู้ว่าสิเลือกอีหยัง บัดนี้การย่างออกมาค่ะสิฮอดทางออกแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมาย่างใหม่มื้อนี้คือได้หลายอย่างอยู่แล้วเดี๋ยวมื้อหน้า ก็สิมาย่างใหม่โอ้อันนี้จะเป็นร้านยำอันนี้ยำรวมยำอุ้ย ยำ คือแบบ หลายแห้งอีหลีกวงแห้งอีหลีตลาดนัด ตลาดคนเดินอาณา อำเภอซำสูงอ่ะเกือบลืมแล้วนี่พอหาแต่มายางครั้งแรก ทุกคนจ๋า ป่านนี้ก็ได้เวลาฮะ นี่ก็สิได้เวลาย่างออกกลับบ้านแล้วทุกคนจ๋าเนี่ยคือตลาดบางร้านก็รีวิวยังบ่หมดบางร้านก็ยังบ่ได้ถ่ายกะ มื้อหน้าสิมา ใหม่มื้อหน้าสิมาถ่ายใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนบัดนี้ทุกคนพากันได้ไปย่างตลาดแล้วก็เนี่ยก็ได้ของหลายอย่างอยู่อ่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นได้อย่างเดียวนั่น
ขนมปังผัก
ได้ขนมปังได้ แนวกิน
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บได้ไส้ตันได้กับข้าวถุงแกงเขียวหวานโอ้ได้หลายอย่างอยู่พี่น้องแล้วก็ได้ทาขนมถังแตกนะแมันบ่ คือแบบว่าตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดที่แบบว่าใหญ่แห้งทุกคนจ้าเนี่ยตลาดคนเดินอำเภอซำสูงนี่แหมคือตลาดใหญ่แห้งเพราะว่าบ่เคยมาหาแต่มาเคยเห็นเคยมาย่างครั้งแรกทุกคนพี่น้องหาแต่มาย่างครั้งแรกคือเป็นตลาดที่ คือใหญ่แล้วก็อันมีครบซุอย่างเลยแนวอยู่ในกินนี่คือมีหลายอย่างแฮงแต่มื้อนี้ก็ได้ติดไม้ติดมือก่อนสิกลับบ้านก็ได้หลายอย่างอยู่เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาย่างใหม่เพราะว่ากะมื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งใจมาเนาะมื้อนี้เพราะว่าขี่รถผ่านมาก็เลยเห็นก็เลยมาแวะลองเบิ่งปรากฏว่าคือเป็นตลาดที่แบบว่าคนแน่นแน่นหนาแบบแน่นหลายที่สุดแน่นคือคนแน่นแฮงอีหลีเนี่ยแหมเอาไว้โอกาสหน้าจะมาแก้ตัวใหม่เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาย่างมาหาเลาะมาหาซื้อใหม่จะขอตัวกลับบ้านก่อนบัดนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะเดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อทุกคนจ้านะฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้โอเนี่ยเด้อพี่น้องติดตามกันเนี่ยเด้อต่อไปว่าโอจะพาพี่น้องไปใส่จังซี่นะ ขอบคุณหลายๆทุกคนจ้าเดี๋ยวโอจะขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดเนี่ยสวัสดีครับ